อันนี้
โอ้โห
เป็นเสื้อ Starship Trooper นี่มันเสื้อหนังไม่เหรอโหอันนี้ผมบอกตรงนะ ไม่ถนัดนะครับ
เอ้ย
ไม่ถนัดนะ แต่ว่าน่าจะมีราคาครับ อย่างแรกเลย 1997 Starship Trooper นะครับ
น่า รักจัดอะ
อันนี้เป็นหนังปี 97 ดูสกรีนสวยมากครับ สกรีน detail สวยมากครับ แล้วเป็นดีอ่ะดี
ไม่เอาไม่เอา
สกรีนดี แล้วก็ป้ายนี้นะครับ เนี่ย ผมไม่ดูนะ
เออ
ป้ายนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีทั้งสีขาว
กูว่ากูรอ
มันจะมีตัวป้ายที่เป็นป้ายสีขาว แล้วก็จะมีป้ายที่เป็นป้ายสีกรมท่าด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย 707 ป้ายพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ทำป้ายหนัง
เอาดีๆเหรอ
เป็นป้ายหนัง เป็นเสื้อทัวร์ของพวกฮิปฮอปพวกอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถามว่าตรงยุคไหมตรงยุคนะ นี่ตรงนี้เป็น Made in Mexico นะครับ แต่เขาถ่ายมาไม่ชัดนะ
มันเกินแบบเกินไม้
Made in Mexico นะครับ แต่ว่าเป็นของแท้นะครับ แจงสวยมาก สวยมาก Starship Trooper นะ ผมจำ เฮ้ย Starship Trooper มันใช่ไอตัวที่มันเป็นแมลงมาบุกโลกไหม
ต้องลองไอ้นี่ก่อนลอง
เหมือนกับผมเคยดูตอนผมเด็กๆเลยนะ
เพราะอะไรได้
พี่ผมพาไปดูโรงหนังไฟสตาร์ที่โคราชนะน่าจะเรื่องนี้นะ เป็นเสื้อที่ดีแล้วก็น่าจะมีราคาเสื้อดีครับ แท้ไหมครับ แล้วเป็นป้ายอะไรนะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะ โอเค ป้ายที่ออกไปน่าจะเป็น โอเค เดี๋ยวนะผมคิดก่อนนะ คือตัวเนี้ยที่เจอบ่อยๆจะเป็นป้ายบล็อกคัมนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกคัมส่วนใหญ่ตะเข็บชายล่างมันจะเป็นตะเข็บคู่นะ ตัวเนี้ยเป็นของแท้นะแต่ผมกำลังคิดว่าน่าจะเป็นป้าย
ไม่เกี่ยวชัวร์ไม่เกี่ยวชัวร์
Fruit of the Loom นะครับ น่าจะเป็น Fruit of the Loom ที่เป็นป้ายฟุตเล็กนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นป้ายฟุตเล็กจากเนื้อผ้านะครับ ตัวนี้ของแท้ครับ ตรงยุคไหมครับ 3,900 ได้ไหมพี่ อันนี้เป็นป้ายยุคเขาเรียกป้ายบล็อกนะครับ ของแท้นะ เวลา ใช้งานไปตัวป้ายเนี่ยนะครับ มันจะหด
เปลี่ยน
นะครับหดเข้าไป
เปลี่ยนดีครับ
ตัวหนังสือก็จะจางตามตัวหนังสือจะจางตามรอยพับนะครับแล้วก็เป็นของแท้นะ
เปลี่ยน DS ให้
เนื้อผ้า 50 ตัวนี้จะอยู่ประมาณยุค 70 นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะครับ
อ่า
ปีที่เจอนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1977 นะครับ
ลองใส่ได้นะ
จนถึงประมาณ 1982 ปีที่เจอเยอะมากก็คือปี 1979 นะครับ
ตั้งแต่ ได้ของ
บวกลบ 2 ปีประมาณนี้แล้วกันนะ ที่เจอบ่อยๆ จะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับสำหรับป้ายนี้เป็น จริงๆมันอยู่ช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง 70 กับ 80 แต่คนจะตีตัวนี้เป็นป้าย 70 นะครับ คนตีง่ายๆว่าเจอ 70 เยอะกว่าประมาณนี้นะครับ ของแท้เนื้อผ้าดีมาก แต่ว่าถ้าราคา 3,900 น่าจะยังไม่ไหวนะครับสนใจแต่ราคาไม่ผ่านนะ
พัสดุ
คนนี้ถามว่าแท้ไหมครับขออนุญาตดูก่อนนะครับ
ไปนะ
อันนี้เป็นเสื้อเมทัลลิก้า ชายล่างนี้น่าจะเย็บตะเข็บเดี่ยวนะครับ แต่ว่าเป็นเงา เท่าที่ดูน่าจะเป็นงานยุโรปนะครับ 1989 โอเค เนี่ยเย็บแบบเนี้ย ตรงเนี้ยถ้าใครดูบ่อยๆนะเนี่ยผมให้ดูนะ
โอ้อ๋อคือใครหมอ
เนี่ยการเย็บขอบแบบเนี้ยมันเป็นผ้าร้อย มันทำให้เรารู้เป็นผ้าร้อยนะ แล้วก็โอเค ผมพอจะทราบแล้วนะครับนี่โอเคนะตะเข็บเดี่ยวนะครับ
เอาจริง
แต่มันเย็บแน่น แต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นภาพ น่าจะเป็นแท้ยุโรปนะครับ ผมตอบนะ ตัวนี้น่าจะเป็นงานแท้ยุโรปนะ น่าจะเป็นงานแท้ยุโรปนะครับ โอเคนะ ตัวต่อนะ อันนี้เป็น Tasmanian เป็นทีม
อ๋อเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบ
รักบี้ อเมริกันฟุตบอล
เป็นเสียงแบบแชท
1995 Warner Bros แล้วก็เป็นป้ายนี้นะครับ United Band โอเค เขาถามมาว่าอะไรนะ
เขาถามอย่างนี้เหรอ
แบบนี้งานแท้หรือปลอมครับ
มาเถอะ
ขายได้เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ ราคาหละขายมา 1,000 บวกลบ200 1,000 บวกลบ200 ประเมินราคาตัวนี้ให้หน่อยครับพี่ โอเคครับ ตัวนี้ไม่แพงครับ ประมาณปี 90 กลางๆ จริงๆ ตัวนี้มันจะมีตัวประมาณปี 91 ด้วยนะครับ จะมีปีประมาณปี 91 ด้วยนะครับ
แล้ว
แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ
เอาสามดอกสามดอก
กลางๆ 90 นะครับ ซึ่งไม่แพงนะครับอ่ะ
ไอ
94 จริงๆ มันจะมีตัวที่แพงกว่าคือ 91 นะครับ
ฝนตกแล้วก็
อันนี้แท้นะครับ ประมาณ2,500 ถึง 4,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค
เอฟลงไป
<coughs> ตัวนี้แท้ไหมครับ ตรงยุคไหมครับ อ่ะ โอเค ตัวเนี้ยนะครับ ผมบอกก่อนอย่างแรกนะ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่ดูอยู่ลองพิมพ์ดูนะครับ แท้หรือปลอม อ่ะ ลองพิมพ์ดูนะครับ ตัวนี้แท้หรือปลอมนะครับ นะ อ่ะ ตัวนี้นะ ผมบอกก่อนนะ
71 เลยเหรอ
นี่ ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นงานอเมริกานะครับ หน้าตรงเนี้ย มันจะออกเหลืองๆนะครับ อันเนี้ยมันเป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้าขาวครับ หน้าขาว
เออแล้วก็ดูหมอที่ไหน
หน้าขาวนะครับ หน้าขาว
ดูหมอโรงพยาบาลไหนอ่ะ
แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเย็บคู่นะ
ดูหมอโรงพยาบาลไหน
เย็บคู่ แล้วจะเป็นป้าย Fruit of the Loom Fruit of the Loom นะครับ ขอบคอคู่นะครับ ขอบคอจะเย็บคู่นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ บางคนบอกว่าแท้ยุโรป ประมาณงานกลาง 90 บางคนบอกว่าปลอมยุโรปนะครับ แต่ที่สำหรับผมรู้นะครับ
คนรถทุกวัน
หนึ่งเลยคือไม่ใช่งานเดียวกันกับตัว Brockum อะ Brockum มันจะเป็นปี 1991 หรือเป็นงานตัวต้น
ไม่ต้องรอวัน
90 ใช่ไหมป้าย Brockum ป้าย Wild Oats จะเป็นตัวประมาณ 91 92 ผมจำไม่ได้ประมาณช่วง 90 ต้นๆ แต่ตัวเนี้ยมันจะอยู่ประมาณปี 94 95 และขายในยุโรปครับ ขายในยุโรป ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นแท้หรือปลอม
กูไม่ต้อง
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น bootleg แต่ผมก็มีคนบอกว่าแท้นะครับ แต่ผมเคยเห็นลายเนี่ย
อ๋อไปเดินตึกเดียว
อยู่กับพ่อค้าที่อยู่ในโกดังของคลังสต็อกของประเทศกรีซ
ใช่ไหมล่ะ
เห็นลายเนี่ยอยู่ในของโกดังคลังสต็อกในประเทศกรีซ ซึ่งผมไม่รู้ว่าโกดังเนี่ยมันทำของแท้หรือของปลอม เพราะมันมีทั้งแท้และปลอมอะ ประมาณนั้นนะครับ แต่เป็นของอยู่ที่ประมาณปี 95 96 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แท้ไหมครับ ตัวนี้เป็นงานอะไรพอดีเพิ่งได้มา โอเค
ไม่ทำ
อันนี้เป็น Pink Floyd นะครับ โอ้โห ลายนี้สวยว่ะ ลายนี้จริงๆอ่ะ อยู่ในปี 1977 นะ โคตรสวย แต่มันจะเป็นสกรีนที่เป็น iron on เป็นสกรีนแปะ แต่จริงๆ น่าจะมีสกรีนแต่สกรีนจมเหมือนกันแต่หายากมาก ตัวเนี้ย Wish You Were Here 1977 นะ หรือ 1976 หรือ 75 แต่ผมไม่แน่ใจ อันนี้ Looney Tunes โอเค อ่ะอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะแท้นะ ไม่น่าจะปลอมหรอกพวกนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นเสื้อตัวนี้ เสื้ออันนี้ไม่รู้นะ 12,000โอ้โหตัวนี้สวยตัวนี้สวย Betty Boop ตัวนี้สวยครับ งานของฟีดนะฟีดนิวยอร์กตัวนี้สวยครับเป็นงานสวยมีอนาคตเก็บไว้ได้เลยนะพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะสวยมากครับตัวนี้นะครับแต่ผมอาจจะผ่านก่อนนะครับโอเคเอ๊ะทำไมตัวนี้มันเหมือนของผมเลยรับซื้อไหมครับราคาประมาณเท่าไหร่ จริงๆแล้วตัวเนี้ยนะครับ ผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ยผมชอบตัวนี้ตัวหนึ่งคือด้านล่างเนี่ยเย็บตะเข็บคู่นะเนี่ยเอ้ยขออภัย ชายล่างเย็บตะเข็บเดี่ยวแล้วถ้าป้ายยังอยู่เนี่ยน่าจะของผมเป็นป้าย Fruit of the Loom นะอันนี้เป็นป้ายอะไร Nice Tea Made in USA ตัวนี้ของแท้ แต่ว่าเรื่องราคาผมไม่มั่นใจนะตัวนี้ผมยังขายไม่ออกเลยผมเคยมีอยู่ประมาณ1ตัวแล้วผมก็ยังขายไม่ออกผมไม่มั่นใจในเรื่องของราคาจริงๆนะต้องขออภัยน้องจิ๊บพี่ไม่แน่ใจในเรื่องราคาแล้วพี่ก็เลยไม่รู้จะซื้อเท่าไหร่ถ้าจิ๊บอยากขายจิ๊บลองเปิดราคามาเดี๋ยวพี่จะดูดีกว่าเพราะไม่อยากเปิดราคาไปมันทำให้คนที่ ดูอยู่บางคนชอบกันอยู่ดีๆเปิดราคาไปทะเลาะกันเอามาเปิดราคามาถูกใจซื้อไม่ถูกใจก็ผ่านง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็นเสื้อของ Linkin Park โอเค ตัวนี้นะครับเอาแบบไวๆนะตัวนี้ผมคิดว่าเป็นงานเก่า แต่ผมเชื่อว่าเป็นงานวันเก่างานเก่าไทยนะครับน่าจะเป็นงานเก่าไทยนะก็คุณฮิวช์นะครับคุณฮิวช์บอกว่า รบกวนช่วยดูให้ทีครับอันนี้เป็น Rolling Stone Bit to Babylon ขออภัยเป็น Voodoo Lounge นะครับ 2005 โอเคตัวนี้นะครับเป็นป้ายนี้ตัวนี้เป็นของลิขสิทธิ์แท้นะครับตัวนี้ของแท้นะครับ ปี 2005 แล้วก็ PK1Z คุณ PK1Z นี่นะครับ เท่าไหร่พี่2ตัวนี้หาเงินเทียบ 8,900 ตัวนั้นไอรอน 8,900 โอ้โหมองตรงเนี่ยตัวเนี้ยผมเอาไม่ไหวเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันไม่มีแขนมันขายยาก นะครับมันขายยากตัวนี้ผมอาจจะผ่านก่อนนะครับแต่ว่าทั้ง2ตัวเป็นเสื้อที่ดีแล้วผมกล้าบอกตรงนี้เลยนะครับเป็นเสื้อที่แท้ถ้าใครสนใจนะครับไปถามหาคุณวันแซบได้เลยนะครับตัวนี้ผมผ่านก่อนนะ80ขายยากครับช่วงนี้ขายยากจริง คุณธนดลตรงยุคใหม่ครับโอเค ตัวนี้ต่อปีอะไรครับ1992ตัวนี้บอกเลยนะครับตัวนี้ไม่ตรงยุคครับ ตัวนี้ไม่ตรงยุคครับป้าย Gildan ตัวนี้ ป้าย Gildan ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณปี น่าจะมาปลาย90ต้น2000นะครับตัวนี้นะครับซึ่งแท้หรือปลอม ไปคิดเอาเองนะผมไม่มั่นใจนะเพราะลายนี้มันก็ปลอมเยอะอยู่นะครับ ฝากกดติดตาม YouTube ผมไว้ด้วยนะครับ Subscribe ก็จะมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อยืดวินเทจนะครับถ้าใครที่มีความรู้ใครที่เข้าใจใครที่เล่นเสื้อยืดวินเทจนะครับผมบอกเลยนะครับว่าอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่ง อาจจะเป็นหนทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณได้มีความสุขกับการแต่งตัวกับการสะสมของที่คุณรักและยังเกิดรายได้เพิ่มด้วย